สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันนี้มันเป็นอันเขื่อนกั้นน้ำสามเหลี่ยมค่ะ มีสามประตู ประตูที่หนึ่ง อันนี้มื้ออื่นตอนตอนเก้าโมงก็เรือพี่นาดีก็สิเข้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็สิล่องออกไปตรงอันนี้ตรงสายตรงเนาะค่ะเนาะ ก็สิเป็นประตูนี้นะจ๊ะเด้อ แต่ว่าสำหรับคนที่ว่าเพิ่นน่ะอันเข้าเมืองกาดัสเตอร์ก็ต้องมาเข้าประตูนี้ค่ะ แฟนเอ้ยเพิ่นบอกว่าเฮาอันย่างผ่านตรงนี้เด้อเพิ่นบอก อันนี้มันเป็นอันเขื่อนสามสามประตูเนาะค่ะเนาะ เป็นอันสามเหลี่ยมว่างั้นเถอะปะ ก็ special เด้อค่ะนี่ เพราะปกติก็บ่ค่อยมี การละเพิ่นสิดันน้ำขึ้นน้ำลงเนาะค่ะเนาะ มีพนักงานเพิ่นว่างั้นเถอะไป เขื่อนปิดอันเขื่อนเปิดจากเก้าโมงเช้าฮอดอันทุ่มหนึ่งค่ะ หลังจากนั้นเพิ่นก็สิปิดเลย ผู้เลยเดินทางมาอันนั้นก็เพิ่นก็บ่ให้ผ่าน ก็ต้องรอเนาะค่ะเนาะ เธอเอ้ยก็มาฮอดก่อนอันตะเหิงค่ะ แต่ว่าเพิ่นเฮอเรือใหญ่ไปก่อน ก็เลยอันพากันท่า ท่าแล้วบัดนี้ก็ประมาณสักสิบห้านาที <coughs> ท่าแล้วมันต้องล่องออกไปอีก แฟนเอ้ยก็เลยบอกว่าอันคำสั่นเฮาหยุดอยู่นี่เนาะตุ๊กตาเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยไปถามมันเจ้าหน้าที่ค่ะ <coughs> โทษเด้อจ้ะเด้ออัน <coughs> กินอันขนมปังติดคอ ไปย่างนำเมืองกาดัสเตอร์พากันไปนั่งจิบเบียร์กันเลยพากันย่างมาค่ะ ประมาณยี่สิบนาที ก็เลยอันพนักงานอันของเขื่อนมันก็เลยบอกว่าเธออันจอดเรือได้เพิ่นบอกก็ต้องไปถามเพิ่นเด้อค่ะ เพราะว่ามองจอดเรือเนี่ยบางทีเพิ่นก็บ่ให้จอดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องไปที่อื่น แต่ว่าเพิ่นบอกว่าจอดได้เธอเอ้ยก็เลยจอดค่ะ ก็เลยค้างอยู่เมืองอันอยู่เขื่อนสามอันสามประตูนี่คืนนึงนะจ๊ะเด้อ อันนี้ก็เบิ่งบรรยากาศเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเมือง history เนาะค่ะเนาะ history เพิ่นยาวนานมาหลายศตวรรษแล้ว ก็บ่ว่ากันวันนี้เด้อปะ แต่ละเมืองก็มี history ค่ะ นี่ค่ะ เมืองกาดัสเซอร์นี่เอ้ยย่างมาเมื่อกี้นี้ประมาณยี่สิบนาทีพากันไปนั่งจิบเบียร์ผู้ละผู้ละสองแก้วค่ะเบียร์ก็เย็นเย็น ก็เลยอันย่างกลับมาก็เลยถ่ายคลิปลงเนาะค่ะเนาะ เออ Tutaphafan ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนค่ะ เพื่อนๆทุกคนเลยที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็อันถึกนะเบิ่งบ่เบิ่งก็บ่เว้ากันค่ะ เพราะว่ามันตามใจฉันว่างั้นเถอะปะ เอ้ยก็มีแต่อวยพรให้ทุกคนทุกบ้านเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆทุกคนมีความสุขค่ะ นอนหลับแล้วก็ฝันดีนะจ๊ะเด้อ พ้อกันนั้นมื้ออื่นตอนเช้าค่ะ สวัสดีค่ะ